ก่อนจะเข้าไปชมความสนุกภายในคลิป และบอกข่าวสารกันหน่อยนะครับ รอกเทพราคาหลักร้อย มาอีกแล้วนะจ๊ะ โอ้โห แต่งสวยสุดๆ Daiwa AlphaSV ที่สุดของการ skipping ตัวนี้ทำสีเลียนแบบ พวกราวด้ามาด้วยเมกะเบดราวด้านะครับ เป็นสีแมงทับ โอ้โห ชุดแต่งม่วงทั้งชุด โอ้โห แขนคาร์บอน สตาร์ไอวีน็อตแบดโซน ปรับหน่วง ไอ วี น็อตบอดี้ จุกปิดลายไกด์เสา โอ้โห แต่ละอย่างเป็นไง หล่อไหม และทำสีแมงทับโคตรสวยนะครับ อยากได้ไหมถามใจดู สาย street fishing ไม่ควรพลาดทั้งปวงนะครับ ดูได้ของแต่งโคตรสุด จัดไปเบอร์แค่ร้อยสามสิบโอ้โห ถูกมาก จองห้าเบอร์ลดเหลือห้าร้อยห้าสิบ จองสิบเบอร์ลดเหลือ หนึ่งพัน ตกเบอร์ละร้อย อยากได้ไหมรอกเทพไปหลักร้อย อยากได้ไม่ยาก ดูคลิปนี้จบเลื่อนไปตรงคอมเมนต์และอ่านข้อความน้องๆว่าใครสนใจร่วมลุ้นรอกเทพราคาหลักร้อยสามารถคลิกที่ลิงก์ได้เลยจ้า จุดสำคัญอยู่ตรงงวดต้องตรงกับ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสี่เท่านั้น แต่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 ถ้างงคลิกลิงก์ไม่เป็นนี่ครับเฟซนะเจมส์จิ้มไป จิรายุบัวนวลวงเล็บเจมส์เจเตอร์ เสื้อแดงใส่แว่นหล่อๆเร็วๆอย่างนี้ รอกเทพไม่ยากครับ มาลุ้นได้ที่หน้าเฟซนะเจมส์มีแล้วรอกเทพในราคาหลักร้อยนะจ๊ะ สกอร์เปียน ดี ซี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีนะครับ มีหลายตัวสตองสตีทนะครับ ดังนั้นมาติดตามกันได้ที่เฟซนะเจมส์ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ช่วงนี้ไปตกปลาไหนเลย ที่อยากสนับสนุนนะเจมส์ให้นะเจมส์ทำคลิปก็ทางนี้ได้นะครับ มีโอกาสได้ลุ้นรอกเทพด้วย วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามาตกปลาสวนมะม่วง นะครับ อะไรจะพูด
ลมแรงมาก
อ๋อแล้วลมแรงมากใช่ครับ เพราะว่า ตั้งท่อรหัสแล้วใช่ไหมจะวิทย์กันเย็นนี้นะครับ น่าจะสูบค้างคืน น่าจะแห้งพรุ่งนี้ ช่วงกลางวันนะครับ ก็ ก็เป็นสวนเดิมนะ แถมป้าย ห้ามจับปลาบริเวณนี้นะครับ ก็เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งเราขออนุญาตแล้ว ไหนๆก็ต้องวิทย์น้ำเพื่อเข้า เลี้ยงต้นมะม่วงเนาะเข้าร่องสวนต้นมะม่วงเราก็ มาขอทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูดีกว่านี่ก็เป็นคลิปที่สองแล้ว คลิปที่แล้วก็พอได้ แต่วันนี้อุปสรรคคือ
ลมแรง
ถ้าเห็นนะครับ ลมยังกับพายุเลย ดู ผมว่าไม่น่าจะรอดแห้วนะครับ เพราะน้ำมันยังเยอะแล้วลมมันแรงขนาดนี้ ผิวน้ำไม่น่ารอดนะครับ อ่ะ ยังไงก็รอติดตามไป ลุย โอ้โห กู้เลย แล้วกล้องต่อช็อคยังไงของมันวะ ลมแรงมาก คือมันแรงแบบเกินไปอ่ะ โอ้โห เสียเข้าฝั่งอะครับ อ้าวไอ้ห่าไปทางนั้นได้ก็ไม่บอกไอ้เฟน ตรงนี้หลบลมนะครับ อาจจะกัด วันนี้ยากครับพูดเลย ทิ้งลมมันกับพายุขนาดนี้จะรอดเหรอครับ
ต้องรอด
ถ้าเป็นวันที่เสือกอยู่ดีอากาศก็หนาวเลยนะ
ใช่ วันนี้ก็ลมแรง
นะ อืม
ผมอุตส่าห์ไม่นอนเลยเนี่ย
ทำไมอะครับ
นอนไม่หลับ
มีจีบอะครับตัวนั้นอะ
เราต้องโอ้โห
อะไร
จะล้มครับ
ต้องทำไมหรือ
โอ้ สุดยอดเลยเลย
โอ้โหลม เพลงตรงนี้เพลงนู้น เฮ้ย ชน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  นี่คือหมายแห่งความหวังนะครับถ้าตรงนี้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะได้ตรงไหนแล้ว
เงียบเกินไปไหม
ตามน่าจะหนัง ทุกคอกปะน่ะ
อุ้ยน้าเจมส์เห็นทุกคนไม่ได้เลย
ไม่ได้ตี โอ้โหแล้วจริงลงกลางคอกเลยครับผม เฮียกูอีก ครับผม โอ้โห ลมจะปิว
ไม่ต้องหมุนกันเลยทีเดียวเชียว
โอ้โห กบกระพือครับ มันหนืดเพราะอะไรวะลอกกูเนี่ย กัดครับท่านผู้ชม มันเดินหนอนไม่ไหว อยู่น้ำลมแรง โอ้โหใหญ่ครับ ไซส์โลอ่ะ ผมว่าน่าจะไซส์โลนะ แรงระดับนี้ กดขนาดนี้ ตึงมือครับไซส์โลครับ โอ้ไม่ถึงนะเฮ้ยก็เฉียดอยู่
แล้วพี่
ก็คือแบบ ตีน้อยเดียวครับ
โอ้โหไซส์โลได้ไหม
เกือบๆครับ นี่ครับท่านผู้ชม เฮ้ยโลได้อยู่นะ
ได้ไซส์โอ้โห
ครับ ก็ท่านผู้ชมก็วันนี้จะกลับกันแล้วนะครับ ตอนแรกเราเตรียมมาตีผิวน้ำแล้วมันแบบลมมันแรงมากอะว่าไหมนะกล้อง
ใช่ลมแบบแรงจัดดู
โคตรแรงอะ
โอ้โห
นะครับ ก็วันนี้ก็ตัวเดียวแหละล่ำลาไปด้วย ไซส์โลสวยๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้าเจมส์ด้วย คลิปสั้นๆ ช่วงนี้คลิปหมดไม่มีอะไรลงนะ ตอนแรกอะโอ้ยมันตีกบยางหวานหมูเหมือนรอบแรกเลยลมเป็นพายุ นะครับ เดินหนอนซะ โดนงัดอย่างนานอ่ะตัวเนี้ย กับคันลาลาสโน หนอนยางชงลงคอ ไปสุดยอด